ว่างนะคะเครื่องบิน เรานั่งที่ 28D ค่ะ เนาะว่างเลย ไม่มีใครนั่งด้วยเลยนะคะ โชคดีมากๆเลย เซฟค่ะ แล้วเจอกันที่ประเทศไทยจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find Words to say. I know.
ตอนนี้ใกล้จะถึงอาบูดาบีแล้วนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงแล้วเนาะ ตอนนี้อยู่ประเทศอังกฤษก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆนะคะ การเดินทางที่แสนยาวนาน นะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ไม่ค่อยมีคนนะคะ สังเกตได้ ว่างเลยเนาะ โชคดีค่ะ Noo-hin เดินทางไปภูเก็ตนะคะ ในโครงการภูเก็ตเซนด์บ็อกซ์นะคะ กลับบ้าน นั่งคนเดียวนะคะ มีที่เยอะแยะ 4-3 ที่นะคะ ไม่มีใครนั่งด้วยเลย นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ พอถึงอาบูดาบีแล้วนะคะ Noo-hin จะมาอัปเดตให้ดูอีกในทีนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ค่ะ ก็คือนะคะ สู้ๆค่ะ ใกล้จะถึงแล้วเนาะ อันนี้เป็นชุดแอร์โฮสเตสนะคะ ใส่ PPE นะคะ safe มากเลย บนเครื่อง Etihad 430 ลงภูเก็ตจ้ะ ห้องแล้วค่ะ ห้อง 5109 โรงแรมพริพัฒน์ นะคะ ภูเก็ต นี่นะคะ ห้องน้ำ กักตัว 14 วัน ไม่ได้กักตัวในห้องนะคะ ออกไปข้างนอกได้นะคะ เพิ่งมาถึง ณ ตอนนี้เวลา บ่ายโมง 20 นาทีนะคะ นี่นะคะ ลาลาลา เป็นเตียง king size ค่ะ โอเคเลยนะคะ แล้วก็ มีบาคานี่นะคะ ไปดูข้างนอกกัน นี่นะคะ ได้วิวสระว่ายน้ำ นะคะ แล้วก็ชั้นดาดฟ้าก็จะมี สระว่ายน้ำนะคะ ตามที่น้องเขาบอกนะคะ นี่นะคะ ก็น่าอยู่นะคะ ห้องกว้าง ห้องกว้าง จอใหญ่ ที่นอนก็ใหญ่ โอเคเลย กักตัวเหมือนไม่ได้กักตัวนะคะนี่นะคะ เพราะว่าเราสามารถออกไปข้างนอกได้ นะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you.
สวัสดีค่ะ Noo-hin มาแล้วค่ะ Noo-hin UK นะคะ วันนี้นะคะจะมา เล่าเรื่องประสบการณ์การเดินทางด้วยโควิดนะคะ เพิ่งมาถึงโรงแรมอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ เข้าโครงการภูเก็ตเซนด์บ็อกซ์เหนื่อยมาก การเดินทางนะคะ เอกสารเยอะแยะมากมายนะคะ ก็คือว่าต้องเตรียมหลายอย่างนะเนาะ แต่ว่า เริ่มจากที่ Manchester Airport นะคะ มาถึง อาบูดาบีทุกอย่างก็เป็นไปเรียบร้อยดี คนก็ไม่ค่อยมากนะคะ แต่ว่าพอมาถึง อาบูดาบีนะคะ แล้วก็ตรงมาที่ภูเก็ต รู้สึกว่าคนจะเยอะไปนิดนึง แต่โชคดีก็คือ นั่งก็คือเว้นระยะห่างกันก็ไม่ได้นั่งด้วยกันนะคะ มาถึงเช็คอิน โรงแรมก็โอเค อยู่ได้ มี balcony ให้ออกไปนั่งข้างนอก ก็คือ ก็รู้สึกว่าโอเค 14 วันนะคะ พอพัก 14 วันเสร็จ ก็จะได้กลับไปขอนแก่นต่อนะคะ ก็จากประสบการณ์นะคะ ก็เหนื่อย ยอมรับว่าเหนื่อย แล้วก็เอกสารวุ่นวาย พอมาถึงที่ภูเก็ตก็ระบบระเบียบทำได้ดีมากนะคะ คนไทยนะคะ อยู่ในต่างแดนนะคะ ถ้าจะคิดว่าจะกลับมาบ้านก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ เพียงแต่ว่าเอกสารเราต้องพร้อมมาเนาะ เอาละค่ะ เพิ่งมาถึงตอนนี้ประมาณกี่โมงเอ่ย มาถึงเครื่อง delay วันนี้เนาะ เครื่อง delay 10 ปกติจะมาถึง 10:20 แต่มาถึงประมาณ มาถึง 11 โมงกว่าๆเกือบเที่ยง ออกมาอีกทีนึง ก็นาน เพราะว่าอยู่ข้างในก็เป็นชั่วโมงกว่าๆมาถึงตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ ก็เหนื่อย แล้วไป Noo-hin จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงว่าเป็นยังไงอะไรยังไงกักตัววันที่1เป็นยังไง แต่วันนี้พอมาถึงที่ห้องแล้ว ก็คือ Noo-hin ออกจากห้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องกักตัวรอผลตรวจโควิดออกมาอีกทีนึง แล้วเราถึงจะได้ออกไปข้างนอกได้นะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกอัปเดตช่วงต่อไปว่าจะเป็นยังไงกันเนาะโอเค มาเจอกันอีกทีค่ะ